สวัสดียามเย็น โดนบังคับให้ถ่ายรูปอีกแล้วค่ะ มุมเดิม มุมเดิมเลยกางเกงก็ไม่ใส่ เพราะว่าจะนอนแล้วเนี่ย เตรียมจะนอนแล้วเมื่อกี้ก็ไปนั่งโถ พี่ภวินก็ไปนั่งโถมา อีอีเรียบร้อย เปลี่ยนกางเกงเรียบร้อย
บ๊อบบี้
บ๊อบบี้ทำไมบ๊อบบี้ parkera บ๊อบบี้จะนอนแล้วใครทำไม parkera ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวภวินต้องเอาบ๊อบบี้มา parkera ตรงนี้นะเข้าใจป่ะบ๊อบบี้จะนอนแล้ว ต้องให้เก็บของเล่นให้เรียบร้อย
บ๊อบบี้จะนอนแล้ว
เดี๋ยวเอารถมาจอดตรงนี้นะ แล้วเก็บของเล่นให้เรียบร้อย ค่อยขึ้นไปนอน น้องเอด้าตื่นมาตอนนี้แล้วมาม่าจะให้พี่ภวินขึ้นไปนอนตอนไหนล่ะ น้องเอด้าตื่นตอน2 ทุ่มเนี่ย ปกติ2 ทุ่มพี่ภวินต้องขึ้นไปนอนแล้วนะ ปกติ2 ทุ่มพี่ภวินต้องขึ้นไปนอนนะคะ แต่เอด้าตื่น2 ทุ่มนี้วันนี้ก็ต้องนอนช้าลงนิดนึง เพราะว่าสองคนพร้อมกันไม่ได้ต้องสลับกันนอน ส่วนใหญ่เอด้าจะนอนก่อน น้องเอด้าพอหมาม่ามาทางนี้น้องก็ไม่มองหมาม่านะคะ เดี๋ยวพี่ภาวิน เดี๋ยวพี่ภาวินทำอะไรฮะ ดีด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 ได้ป่ะลูกเอด้าดีดป่ะ เก่งจังเลย เวลาพี่ภาวินเขานั่งโถเขาจะต้องเอาหนังสือไปนั่งอ่านเป็นการ สันทนาการอย่างหนึ่งนั่งอ่านหนังสือไปแล้วก็อื้ออื้อไป บางทีอื้อเสร็จแล้วก็ไม่ยอมลุกด้วยเพราะว่าจะอ่านหนังสือ หาเรื่องอ่านหนังสือเยอะๆโอ้โอ้โอ้หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะโอ้โห บางทีนั่งอื้ออยู่นั่นเราบอกว่ายังไม่เสร็จยังไม่เสร็จแต่จริงๆอะเสร็จแล้วแต่ไม่ยอมลุก อยากนั่งอึนานๆนั่งอึนานๆแบบป๊าป๊าไม่ได้นะภาวิน
นั่งอีกป๊าป๊ามาได้
แต่ภาวินคือดีไงภาวินเอาหนังสือไปอ่านเนี่ยไม่เหมือนป๊าป๊าเอาโทรศัพท์เข้าไปเล่น แต่ต้องมานั่งให้กำลังใจพี่ภาวินด้วยนะ นั่งช่วยกันอ่านต้องบิวอารมณ์แบบว่าทำเสียงเล็กเสียงน้อยอ่านหนังสือเป็นตัวละครตัวนั้นตัวนี้ ก็จะชอบนั่งเล่นอ่านคำส่งคำศัพท์ จับมือกันนะไหนจับมือกัน จับมือกันไหนจับมือกันหน่อย น้องเอด้ามองอะไรคะ มองมาทางพี่ภาวินสิลูกจับมือกันหน่อยค่ะ ไหน hold hand hold hand จับมือน้องหน่อยเอด้าจับแล้วเอด้าจับแล้ว เอด้าจ้าจีจ้าจีพี่วินเหรอเดี๋ยวพี่ภาวินจ้าจีนะ ว่าไงอะ ทำไมให้น้องจับหน่อย น้องจะคุยด้วยเห็นไหมน้องจะคุย <laughs> น้องจะคุยหรือน้องจะกิน <laughs> น้องดูหิว <laughs> ล้มเลยล้มเลยโอ้ยน้องดูหิวอีกเลย <laughs> น้องดูหิวตลอดเลยค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรให้น้องเล่นน้องเล่นด้วยน้องเล่นด้วยภาวินไม่ต้องทำน้องแรงให้น้องเล่น ให้น้องเล่นด้วยเห็นไหมก็ภาวินเนี่ยแย่งของเล่นน้องมาน้องก็จะต้องหาที่ <laughs> หาที่มุด อ่ะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาอ่ะนั่ง เอาของเล่นให้น้องสิน้องจะได้มีของเล่นเอาของเล่นให้น้องน้องจะได้มีที่กัด ก็ภาวินเนี่ยเอาของเล่นน้องไปเห็นไหมล่ะน้องไม่มีที่กัดเลย เอด้าถือให้น้องถือ ให้น้องเอด้าถือ โอ้ยภาวินเกือบโดนหน้าน้องเนี่ยไม่เอาไม่ทำแบบนี้ลูก จะให้น้องไหม แล้วให้น้องเล่นอันไหน
เอ็นอันนี้
อ่ะเอด้าเอาอันนี้ น้องเอด้าเอาอันนี้ ให้น้องเล่นอันไหนเห็นไหมน้องขอเล่นภาวินน้องขอเล่นอันนึง น้องขอเล่นอันนึง ให้คนละอันคนละอัน เอด้าเล่นอันนี้ก็ได้ลูกอ่ะ อันนี้น้องจับไม่ถนัดเอด้าเล่นอันนี้นะโอเค เลียนแบบพฤติกรรมเลียนแบบ โอ้ยเอด้าเบาๆเอด้าเบาๆลูกเดี๋ยวเจ็บ อุ้ยเอด้ากินนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อือหืออือหือแรงเยอะแหละภาวิน มาม่าบอกว่าอะไร อย่าตีน้อง นิสัยไม่ดีนะเดี๋ยวมาม่าจะปิดแล้วนะ มาม่าไม่ให้น้องมานั่งแล้วนะถ้าแบบเนี้ย
หนึ่ง
ให้นั่งดีๆอย่าตีสิลูก เล่นดีๆเล่นเบาๆ เอด้าเอานี้อ่ะเอด้าถือ
กินเกี๊ยว
เป็นกลาสเหรออ๋อแอบแต่โอ้ยตกแล้ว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 ลำละเนี่ยละลำละเนี่ย น้องเอด้าน้องเอด้าทำไม น้องเอด้าจะพี่ภาวิน เอาเป็นอันๆสิลูกน่ะแย่งน้องอ่ะ น้องจับอยู่เห็นไหมน้อง งั้นมาม่าให้น้องไปนั่งตรงอื่นนะ ถ้าภาวินไม่อยากเล่นกับน้องอ่ะ
นั่งกับน้อง
นั่งกับน้องก็เล่นแบ่งกันสิลูก แบ่งกันแบ่งกัน ทำไมต้องแย่งกันด้วยล่ะ เล่นกันดีๆสิ ถ้าไม่งั้นหม่าม่าให้น้องไปนั่งตรงอื่นนะ จะได้ไม่ต้องเล่นกัน ดูสิเมื่อกี้ภาวินตีน้องนี่หน้าแดงเลยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเป็นรอยเลยเนี่ย เนี่ยเมื่อกี้ เห็นไหม ดีนะน้องไม่ร้องอ่ะ
แดงนะเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เมื่อกี้ภาวินเอาวันนั้นอ่ะแบบปัดหน้าน้องอ่ะ เจ็บนะน่ะน้องเจ็บนะเห็นไหม
น้องเจ็บ
น้องเสียใจนะน้องเลสเส้นนะทำไมภาวินทำน้องอย่างนั้นน่ะ ฮะ ภาวินอย่าทำน้องแรงสิลูก เดี๋ยวน้องร้องไห้ทำไงอ่ะ น้องก็พูดไม่เป็นด้วยอ่ะ จะ bye bye แล้วใช่ไหมจะไปนอนหรือยัง
เนี่ย
แล้วจะกินเช็คเช็คหรือยัง จะกินเช็คเช็คยัง
ผมเนี่ย
ก็พุงป่องแล้วไงพุงป่องแล้วก็ไปอีอีแล้วไง หายพุงป่องแล้วพุงไม่ป่องแล้วตอนเนี้ย Bye bye แล้วนะ ถ้างั้นหวัดดีครับก่อน
ยาว
ไม่เอาอะไรมาหวัดดีครับในนี้ อย่าทำน้องแรงเนี่ยหน้าน้องแดงเห็นไหม
แดง
นี่เดี๋ยวให้ดูเลยเนี่ยว่าแดงเนี่ยตรงตาเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ปัดลูกตาไปเนี่ยเห็นไหม เป็นรอยเลย
โดย
เป็นรอยสีแดงเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยแดงเลยเนี่ยน้องเจ็บนะเนี่ยน้องเจ็บนะ
สีแดงเนี่ย
แต่น้องบอกไม่ได้นะน้องเจ็บนะน้องบอกไม่ได้เห็นไหม น้องยังพูดไม่เป็นน้องบอกไม่ได้
น้องกิน
น้องก็คันฟันไงคันเหงือกไงน้องก็ต้องงัดกัด กัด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 เงี้ยน้องคัน
แดดกัด
น้องคันเหงือกน้องคันฟัน
น้องกันปัน
น้องยังไม่มีฟันฟันน้องกำลังจะขึ้น น้องคัน
กันปัน
ภาวินคันฟันถ้าภาวินคันฟันภาวินต้องไปแปรงฟัน
กินกันปัน
คันฟันทำไง งั้นต้องบชแต่นั่นน่ะ เกาคันฟันก็ต้องเกาเกาอ้าวเจ็บเปล่าเกาอย่างนั้นทำไมเรา เจ็บเปล่า โอเคหม่ามาให้ดูแล้ว สวัสดีครับโอเคนะแล้วเจอกันคลิปหน้าพี่ภาวินก็จะดื้อตามอายุไปก็ค่อยๆสอนกันไป แต่ก็หลายรอบหน่อยอะ ไม่ค่อยฟังเท่าไหร่ โอเค bye bye อ่ะน้องเอด้า bye bye ค่ะ น้องเอด้า bye bye ทำไง bye bye หวัดดีค่ะหนูทำหวัดดีค่ะยังไงคะ ทำหวัดดีค่ะยังไงคะยังทำไม่เป็นน้องเอด้ายังหวัดดีค่ะไม่เป็นหรอคะ ไม่เป็นไรงั้นมามาไปก่อนมามาปิดก่อนนะคะหวัดดีค่ะ
ได้เดินเนี่ย
หน้าแดงนั้นเนี่ยใช่ใครทำอ่ะ ใครเป็นคนทำ ใครเป็นคนทำให้น้องหน้าแดง
ที่เดินนะเนี่ย
ใช่ใครเป็นคนทำ ภาวินทำใช่ไหม ภาวินทำให้น้องหน้าแดงใช่ไหม ภาวินขอโทษน้องหรือยัง ขอโทษน้องหรือยัง มาม่าบอกว่าอะไรอย่าทิ้งของ อย่าปาของอย่าทิ้งของใช่ไหม เดี๋ยวต้องโดนอีกรอบเดี๋ยวโดนอีกรอบไปละจัดการกันบ๊ายบาย